Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีครับช่อง monstereveryday กับเดี๋ยวมาซื้อ
อะไรนะครับช้าๆหน่อยครับ
ใช่ไหมครับช่อง monstereveryday กับเดี๋ยวมาซื้อเราจะมาขุด dinosaur กันนะ
ขุด dinosaur ไหนขอดูหน่อยได้ไหมครับโอ้ dinosaur fossil โอเควันนี้จะมาขุด dinosaur fossil ให้ดูกันนะครับ
ใช่ครั
โอเค
บ
งั้นเตรียมตัวขุดพร้อมหนึ่งสองสาม
สองสาม พร้อมแล้วอย่างรวดเร็วครับ
โอ้โหมันแกะได้เร็วมากเลยนะครับ โอเคไหนเรามาเริ่มกันเลยได้ไหมครับ
ใช่ครับเรียกมาเลยมาเลย
อ่านั่งนั่ง นั่งเกาะนั่งเราต้องทำไงครับอย่างแรก
อย่างแรกเราต้อง อันนี้ครับ
นั่งนั่งนั่งหุบขาหน่อย
กางเกงในโผล่ครับ
นี่ครับ
โอเคอันนี้คือไดโนเสาร์มาขุดไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ
ครับ
หาลูกเหรอครับ
ครับ
หาบรรพบุรุษหรือเปล่า
ใช่ครับผ่านลูก
ขุดมันคือ
โอเค ยังต่อต่อไปนะครับ
ลงไปเลยครับ
แขกรับเชิญมานะครับ ไปไหนแล้วครับ อืมมาตอบด้วยตัวเองแล้ว มันจะออกไหมครับเนี่ยวันเนี้ย
น่าจะ จิบน่าจะ ครั้งวันหน้า
วันหน้านะครับ ไหนขอดูหน่อย ไม่ขยับเลย ทำไงดีไหนแก้ปัญหาสิครับเรามาเจอวิธีพบการแก้ปัญหา
ล้างน้ำครับ
กันนะครับ โอเคไปลุย ฮึบเอ้าหนึ่งสองสาม โอเค เอาอยู่ๆก็มีถังน้ำมานี่คือวิธีแก้เหรอครับ
ครับ
โอ้วิธีแก้คืออะไรครับ
จีบ
ถ้าถ้าผู้ชมทางบ้านเคาะไม่ออกก็คือต้องเอามาแช่น้ำ
ใช่นี่ครับ นี่มันมีเสียงอยู่นะครับ
อ๋อแล้วมันจะง่ายขึ้นเหรอครับ
นี่ครับมันจะง่ายขึ้น นี่ครับเนี่ยมันจะขุดง่าย ถ้าติดหรืออะไรครับ
อ๋อ
มันจะขุดง่าย
มีน้ำจะผุดง่ายขึ้นนะครับ เรามาดูว่า ง่ายเนี่ย จะง่ายจริงหรือเปล่านะครับ
ผมเคยขุด
ปุ๊บอันโอ้ แตกออกมาแล้ว รวดเร็วจริงๆด้วย ไหนหยิบออกมาให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ว้าวไหนขอให้กล้องดูใกล้ๆหน่อยครับ โอ้ในที่สุดพ่อไดโนเสาร์ก็เจอกับบรรพบุรุษกระดูกไดโนเสาร์แล้วนะครับ ดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
ดีใจนะครับ โอเค เสร็จแล้ววันนี้
เดี๋ยวกดไลค์นะครับช่อง monstereveryday กับน้ำเชื่อเดี๋ยวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เหนื่อยไหมครับ เมื่อกี้ขุดนานมากเลยครับ
เหนื่อยมากเลยครับ
เหนื่อยมากเลยครับ แต่สู้ไม่ถอยนะครับ แต่สู้ไม่ถอยนะครับ
ใช่ครับ
โอเค บ๊ายบาย
แบบ
Bring that ass back like a boom, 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 boom.